สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาถึงแลบที่ 4 นะครับ ชื่อแลบว่าการสำรวจข้อมูลนะครับ หรือ Exploration เราจะมาปฏิบัติกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็มาเปิดโปรแกรม ArcMap 10 ขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเปิดชั้นข้อมูลอำเภอนะครับของจังหวัดกาญจนบุรี ลากเข้ามาได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการสอบถามข้อมูลเชิงคุณลักษณะนะครับผม เมื่อเรานำอำเภอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราคลิกขวาที่อำเภอนะครับ เลือกไปที่ Property หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาที่ Definition Query นะครับ และคลิกไปที่ Query Builder เราจะทำการหาอำเภอทองผาภูมิกันนะครับผม ตรงช่องบนนี้นะครับ ให้เราเลือกไปที่ name ครับผม ดับเบิลคลิกได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาใช้เครื่องหมายนะครับ ในที่เราใช้เครื่องหมายเท่ากับครับผม เพื่อที่จะหาอำเภอทองผาภูมินะครับ หลังจากนั้นครับ ให้เรากดที่ตรงนี้ครับผม มันก็จะขึ้นอำเภอให้เราเลือกนะครับ ในที่นี้ก็เราก็ไปดับเบิลคลิกที่อำเภอทองผาภูมินะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดโอเค เมื่อโอเคเสร็จนะครับ ก็จะปรากฏอยู่ตรงนี่ครับ ช่อง definition query นะครับ ให้เรากด apply หนึ่งครั้งครับ นี่ครับ ผลลัพธ์ของการค้นหาเชิงคุณลักษณะนะครับผม นี่ก็จะเป็นพื้นที่ของอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาค้นหาแบบที่ 2 นะครับผม ให้เรา remove ข้อมูลนี้ไปก่อนนะครับ ต่อมานะครับ เปิดชั้นข้อมูล country นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปคลิกขวาที่ country นะครับ เลือก Open Attribute Table นะครับ ต่อมานะครับ ให้เราคลิกที่ Table Option ครับผม เลือก Select by Attribute หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการค้นหาประเทศ United States นะครับ หรือสหรัฐอเมริกาของเรานะครับ โดยใช้ภาษา SQL นะครับ เราก็ไปที่นี่ครับ Country Name นะครับผม ดับเบิลคลิกหนึ่งทีนะครับ เครื่องหมายนะครับ ให้เราใช้เท่ากับครับผมหนึ่งครั้งพอนะครับ อันนี้ลบไปนะครับหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะครับก็เราก็มากดที่เดิมครับผม หลังจากนั้นก็หานะครับ United States อยู่ไหนครับ เจอแล้วนะครับผม ดับเบิลคลิกหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นกด apply ครับผม เมื่อ apply นะครับ ให้เรามากดที่นี่ครับ show select record นะครับผม กดไปหนึ่งครั้ง ก็จะปรากฏข้อมูลของ ประเทศ สหรัฐอเมริกานะครับผม นี่ครับ ต่อมานะครับ เราจะ ทำการค้นหาข้อมูลโดยใช้นิพจน์ทางตรรกศาสตร์นะครับผม ก็ทำการปิดข้อมูล ไปก่อนนะครับ remove ไป แล้วก็ลากข้อมูลกลับมาครับผม อันนี้จริงไม่ต้อง remove ก็ได้ครับผม แล้วก็ทำการนะครับ เปิด attribute เข้ามานะครับ ก็ไปเลือกที่เดิมนะครับผม table option select by attribute นะครับ ตรง field นะครับผม เราจะใช้ field ที่มีชื่อว่า pop country นะครับ ดับเบิลคลิกมาหนึ่งครั้งครับ ซึ่งเราจะหาประเทศที่มีประชากรที่มากกว่า 300 ล้านนะครับ เราก็ต้องใช้เครื่องหมาย มากกว่าครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการใส่ตัวเลขเข้ามานะครับ ก็คือ 300 ล้านนะครับ นี่ครับ 300 ล้านนะครับผม หลังจากนั้นกด apply ครับ เราก็มากด show select record นะครับผม ก็จะปรากฏประเทศที่มีประชากรมากกว่า 300 ล้านคนนะครับผม ก็จะมีประเทศ จีนแล้วก็อินเดียนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นการค้นหาโดย ใช้ตัวเชื่อม เช่น and or นะครับผม เราทำการ ปิดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม เราก็มาเปิด attribute อีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ table option เลือก select by attribute นะครับ เราจะมาทำการค้นหาประเทศที่ไม่ใช้ค่าเงินบาทนะครับ และพื้นที่เนี่ย ต้องมีมากกว่า 10 ล้านตารางกิโลเมตรนะครับ เราจะทำการพิมพ์เป็นภาษา SQL ว่า เราก็เลือกนี่ครับ Cur type ครับผม หลังจากนั้นเครื่องหมายนะครับ ให้เราใช้ นี่ครับ เครื่องหมาย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช้เงินก็จะใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้ตัวเชื่อม บาทก่อนนะครับ ไม่เท่ากับบาทนะครับผม หลังจากนั้นครับเราก็ใช้ตัวเชื่อมเป็น and นะครับ แล้วเราก็มาเลือก field นะครับที่ พื้นที่มากกว่า 10 ล้านตารางกิโลเมตรนะครับ เข้าไปที่นี่ครับ SQKM ครับ country ดับเบิลคลิกไปนะครับ พื้นที่มากกว่า 10 ล้านตารางกิโลเมตรนะครับ เราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่านะครับ แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งทีครับผม แล้วก็ใส่ตัวเลข 10 ล้าน หลังจากนั้นกด apply ครับผม แล้วก็มากดที่ show select record นะครับ ข้อมูลก็จะปรากฏมานะครับ มีอยู่ 2 ประเทศนะครับ ที่ เป็นประเทศที่ไม่ใช้ค่าเงินบาทนะครับผม และพื้นที่เนี่ยมีมากกว่า 10 ล้านตารางกิโลเมตรนะครับผม นี่ครับก็มีประเทศรัสเซียครับ แล้วก็ แอนตาร์กติกานะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการสอบถามข้อมูลเชิงพื้นที่นะครับ ให้เราปิด ข้อมูลนี้ไปเลยนะครับ remove ได้เลย แล้วก็เราก็จะมาเปิด ข้อมูลของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม เปิดข้อมูลอำเภอนะครับ ทานนะครับ แล้วก็วิลเลจครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ selection ครับผม เลือก select by location จะปรากฏหน้าต่าง select by location มานะครับผม เนื่องจากเราเนี่ยจะค้นหาหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ห่างจากถนน 100 เมตรนะครับ ดังนั้นนะครับช่อง select method นะครับ เราจะเลือกเป็น นี่ครับ select feature from นะครับผม ส่วนช่อง target layer นะครับ เราจะเลือกเป้าหมายก็คือเลือก village ครับผม ติ๊กไป1ครั้งนะครับ ส่วนช่อง source layer นะครับ หรือข้อมูลเนี่ย เราจะเลือกเป็น town นะครับผม และช่อง spatial นะครับ spatial selection method นะครับ เราจะเลือก นี่ครับ target layer feature are within นี่ครับ are within a distance นะครับ of the source layer feature นะครับผม และช่อง distance นะครับ ให้เราใส่ระยะทางนะครับผม เราจะต้องการ 100 เมตรนะครับ เราก็ใส่ 100 ไปครับ หลังจากนั้นนะครับ กด apply ได้เลยครับ นี่ครับ ข้อมูลก็จะแสดงนะครับว่า เป็นหมู่บ้านที่ อยู่ห่างจากถนนเพียง 100 เมตรนะครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นการแสดงข้อมูลแบบ select by location นะครับ Lab 4 ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ